สวัสดีครับมื้อนี้ก็มาหน้างานบ้านเหมาเนาะครับผม อยู่ในท่าตูมครับ เป็นรูปเป็นร่างแล้วเนาะครับนี่ มาปรับทีเนาะครับสิได้เท เทฟุตบาทอ้อมอ้อมบ้านเนาะครับ กำลังกำลังเนาะครับกำลังปรับอยู่ ฝ้าก็เรียบร้อยแล้วครับ ฝ้า สิได้ไอ้ปูกระเบื้อง ฝ้า ฝ้าก็เรียบร้อยเนาะครับเนาะ
กินข้าวเลยบ่ครับ กินข้าวเลยติ
นี่สร้างสร้าง ก่อสิ่งเนาะครับนี่มาก่อสิ่ง ไฟก็เดินเรียบร้อยแล้วครับ เป็นฝาห้องครัวครับผม นี่ก็เป็นห้องน้ำครับ ปรับพื้นที่ข้างหลังครับผม หลังบ้าน แต่จะเรียบร้อยแล้วเนาะครับเนาะ อีกชุดหนึ่งก็ไปอยู่อำนาจพุ่นละครับไปอำนาจไปปูกระเบื้องอยู่อำนาจท่าสีครับผม เดี๋ยวสิลงให้เบิ่งเนาะครับเนาะหลังอยู่อำนาจ ตัวนี้อยู่ท่าตูมเด้อครับ หลังนี้อยู่ในท่าตูมเองครับ ก็บ่ได้ลงคลิปให้เบิ่งดนเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็มาอัปเดตหน้าหน้างานบ้านเหมาเนาะครับเนาะ อยู่ท่าตูมนี่ล่ะครับ พร้อมอยู่ครับผม หลังนี้รับอยู่หก หกแสนแปดเนาะครับ แต่ตอนนี้ก็คือสิบ่ได้แล้วครับ ของขึ้นหลายโพด ของแพงครับ เหล็ก พวกเหล็กพวกหยังขึ้น ขึ้นหลายแรง แพง สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณเนาะครับเนาะ เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมครับผม สำหรับเพื่อนใหม่เข้ามาแล้วก็รอเด้อครับเด้อ รอตี๋จักหน่อยเนาะครับเนาะ กลับไปหาแท้แน่นอนครับผม เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์เด้อครับ กดไลค์กดเลิฟเนาะครับเนาะ เลิฟๆแหน่เนาะครับเนาะ กดกระดิ่งนำเด้อครับ เพื่อนใหม่เข้ามาแล้ว เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ